ผมเอามาบอกสำหรับคนที่ตอนนี้ออกมาเรียกร้องให้นายกลาออกว่า เรียกร้องให้นายกลาออกอย่างเดียวไม่พอนะฮะเราต้องดูภาพที่จะเกิดขึ้นต่อไปว่าถ้าหากนายกลาออกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ต่างจากการยุบสภานะ ถ้ายุบสภานะไปหมดเลย ยุบสภาไปหมดเลยคือทั้งครม.และทั้งสมาชิกรัฐสภาพ้นจากตำแหน่งแต่ จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่แม้จะยุบสภาแล้วก็ไม่หายไป ถ้าผมพูดไปแล้วก็คุณจะต้องสาปแช่งคุณจะต้องสบถแน่นอนสวฮะสว อันนี้พิเศษ อันนี้พิเศษ พิเศษแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ปกติยุบสภาก็ไปกันหมดไม่ว่าจะสสหรือสวแต่สวชุดนี้เขาพิเศษ เพราะว่ารัฐธรรมนูญมีบทเฉพาะกาลบอกว่าให้เขาอยู่ต่อนะฮะดังนั้นสวถือเป็นด่านสำคัญ ดังนั้นลาออกก็ดียุบสภาก็ดี มันก็เป็นทางออกที่บางทีมันก็ไม่สะเด็ดน้ำ ตราบใดที่เรายังมีกฎเก่าๆอยู่ผมใช้คำนี้ก็แล้วกัน นะฮะตราบใดก็ตามที่เรายังมีกฎเก่าอยู่เรายังไม่แก้กฎแล้วเราไปทำอะไรสักอย่างไม่ว่าจะเป็นลาออกหรือว่ายุบสภา มันก็จะไม่นำไปสู่ปัญหา ไม่นำไปสู่การแก้ปัญหาที่เด็ดขาดแล้วเป็นไปในแบบที่เราหวัง